สวัสดีครับ กลับมาพบกับจ่าหนก Channel อีกแล้วครับ เช่นเคยครับ พี่น้องช่องที่จะนำพาทุกท่านครับ มาพบกับสาระดีๆครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงม้านะครับ วันนี้ครับ จ่าหนกก็จะพาทุกท่านนะครับมา ดูนะครับวิธีการ ถ่ายพยาธินะครับ ถ่ายพยาธิม้าโดยใช้ ตัวยานะครับอะเบนเทลนะครับ ราคา ถูกๆนะครับ อันนี้เป็นของ เป็นชนิดนะครับแบบกอกนะครับ แบบกอกของวัวควาย แล้วก็แพะแกะเป็นสัตว์นะครับ ก็ ถ้านะครับยาถ่ายพยาธิของม้าเนี่ย ก็ราคาตก 1 หลอดนะครับ ก็จะประมาณ 540 นะครับ หรือว่าเกือบเกือบ500นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ จ่าหนกก็ จะใช้นะครับ อะเบนเทลนะครับ ตัวนี้ นะ ตัวนี้หาซื้อตามท้องตลาดนะครับ ร้านปศุสัตว์ทั่วไปนะฮะ ก็อยู่ที่ ที่ซื้อมานะครับ ราคานะครับหลอด กระป๋องเล็กเนี่ย ขวดเล็กเนี่ยนะครับ ราคา 35 บาทนะครับ 35 บาท โดยนะครับวิธีการก็คือจะใช้ นี่นะครับสลิงนะครับ ก็คือดัดแปลงนะครับ สลิงฉีดยาเราเนี่ยครับ ก็มาตัดนะครับใช้ สายยางเล็กนะครับต่อนะครับ เพื่อจะ นี่นะครับดูดขึ้นมานะครับ ก็ สำหรับ วันนี้นะครับก็จะถ่ายพยาธินะครับ นี่ ไอตัวเล็กนี่นะครับ มันเดินมาหาครับ 2 เดือนนะครับเรียกว่าสังเกตดูเริ่มจะ เป็นถ่าย มีลักษณะ เหมือนกับท้องเสียนะครับ ก็เลยจะถ่ายพยาธิ นะครับอะเบนเทล นะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับว่าสรรพคุณเขา มีอะไรบ้างนะครับ ท่าน สาระดีๆ ก็ อะเบนเทลนะครับ สรรพคุณก็คือ รักษาพยาธินะครับพยาธิตัวอ่อนตัวแก่พยาธิในกระเพาะลำไส้นะครับปากขอหรือ เม็ดตุ่มอะไร ทุกด้านนะครับ เส้นด้ายลำไส้และปอดต่างๆนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาดูนะครับวิธีการนะครับในการถ่ายพยาธินะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเหมือนเดิมครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจหรืออยากจะสอบถามนะครับเรื่องใด นะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงม้าหรือสัตว์ต่างๆนะครับ วิธีการต่างๆ ก็สามารถพิมพ์ ใต้คอมเมนต์หรือใต้ข้อความนะครับ คลิปนี้ ก็เดี๋ยวจะหาคำตอบมาให้นะครับ ก็ ขอ อนุญาตนะครับผู้ที่อาจจะ เก่งกว่าผมนะครับ ก็ขออนุญาตก็อย่าดราม่านะครับ เพราะว่าผม หาอุปกรณ์ที่เซฟนะครับ ต้นทุนในการเลี้ยงม้านะครับ อาจจะ ถูกหรือไม่ถูกถูกผิดประการใดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับ
ก็ นี่นะครับ ผมจะใช้นะครับ 10 cc นะครับ 10 cc ตัวนี้ใช้ 15 นะครับ 15 ดูเพิ่ม ให้กับ เจ้า ไว้ก่อน ครับเดี๋ยวมาดู วิธีการนะครับ ก็ นี่นะครับเรานะครับก็ใช้หัวแม่มือนะครับในการ ล้วงเข้าไปตรงข้าง ปากของเขา มันเป็นชนิดแบบป้อนนะครับ เดี๋ยว ไว้ ข้าง บีบเข้าไป บีบเข้าไปแล้วก็ยกไว้นิดนึง เขากลืนก่อน กลืน นี่ครับ กลืนแล้ว โอเค มันจะเป็นหวัดแน่เลย น้ำลาย ลมหายใจร้อน แค่นี้นะครับ ก็ ตัวที่หนึ่งนะครับผ่านไป เดี๋ยวมาชมนะครับตัวที่สอง ไอ้เขาค้อ โดยที่เราต้องเติมก่อน ดูดเหมือนเดิมครับ เขาค้อตัวใหญ่นะครับใช้ไป20ใช้20เลย ใช้20ครับ เอาเนี่ย เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเอาไปข้างๆปาก กดเข้าไป ปิดปากเขาไว้ก่อน อร่อยไหม นี่ ก็
ถ่ายพยาธิ
นะ เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น โอเค
เก่งมากลูกเก่งมาก
ครับ ก็สำหรับวิธีการ ถ่ายพยาธินะครับในม้าก็ ไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยากมากมายนะครับเพียงแต่ว่า เราต้องใช้ความ ใจเย็นๆนะครับแล้วก็ ส่วนตัวยาที่จ่าหนกนะครับแนะนำก็คือหาได้ตาม ท้องที่นะครับไม่จำเป็นต้อง ใช้ของม้าโดยตรงนะครับในความรู้สึกของผมนะครับ ก็ใช้กันได้นะครับอาจจะ ไม่ถูกต้องนักแต่ว่าผลออกมาก็คือถ่ายได้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปหน้าก็เดี๋ยวจะมาแนะนำอะไรก็ฝากติดตามนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ